กราบสวัสดีนะครับพี่ๆพี่ๆที่ชื่นชอบพระบ้านนะครับพี่ๆพระเก่าเก็บนะพี่ๆนะ พระเก่าเก็บพระบ้านๆนะครับพี่ๆมาพบกับน้องอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆใน อี พี ที่สิบห้านะพี่ๆพอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆไปหาพระตามบ้านนะครับพี่ๆเลยไม่ได้ลง ไม่ได้ลงมาหลายวันเลยนะครับพี่ๆอันนี้พอดีรวบรวมพระได้มานะพี่ๆนะเลยเอามารวมใน อี พี ที่สิบห้าของน้องนะครับพี่ๆใน อี พี ที่สิบห้าของน้องนะครับ น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่ๆฝากในช่องพระบ้านๆด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะพี่ๆศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก สามนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก สามนะครับพี่ๆเดี๋ยวน้องไปรายการแรกเลยนะครับพี่ๆใน อี พี ที่สิบห้าของน้องนะครับ องค์แรกเลยนะครับพี่ๆองค์แรก องค์แรกได้เป็น พระนางพญานะพี่ๆพระนางพญา พิษณุโลกนะครับพี่ๆพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ อันนี้เก่าเลยนะพี่ๆผมได้มานี่อันนี้เก่าแต่ถือว่าค่อนข้างสวยนะพี่ๆพระ พระสวยนะครับพี่ๆองค์นี้ ลองขยายดูนะครับ นี่อันนี้พระสวยเลยนะพี่ๆนะคมมากเลยนะครับพี่ๆรายละเอียดคมชัดลึกเลยนะพี่ๆนะ นี่ คมชัดลึกอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์น้องได้เลยนะพี่ๆนะ อ่า สนใจได้โทรสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆ อ่าองค์อีเอ่อ ชิ้นแรกนะครับพี่ๆชิ้นแรกเป็น พระนางพญาพิษณุโลกนะครับพี่ๆรายการแรกนะครับพี่ๆรายการแรกนะครับเป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆน้องได้มาเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเป็นรายการที่สองเลยนะครับพี่ๆรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการที่สองนี่ก็เป็นอ่าเขาเรียกลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินเหมือนกัน โอ้อันนี้เก่าเลยนะพี่ๆอันนี้เก่าเลยนะครับมีแร่ มีแร่เขาเรียกอ่าภาษาโบราณเขาเรียกแร่เม็ดมะขามอะไรเงี้ยนะครับพี่ๆอย่างนี้เก่าเลยนะครับพี่อย่างนี้เก่าเลยนะครับพี่นี่ โอ้โหนี่แร่เม็ดมะขามเต็มเลยครับ แม่ แร่เม็ดมะขามเต็มเลยนะครับพี่ๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สองนะพี่ๆรายการที่สองนะครับ อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งยังไงก็ น้องรบกวน แอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก สามขอรูปเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆ รายการที่สองนะครับพี่ๆเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆรายการที่สองนะครับเดี๋ยวน้องต่อไปเป็นรายการที่สามเลยนะครับพี่ๆรายการที่สาม รายการที่สามนะพี่ๆนะรายการที่สามเป็น อ่า หลวงพ่อผาดนะครับพี่ๆหลวงพ่อผาดนะครับวัดดงตาลจังหวัดลพบุรี เนื้อดินนี่อุดผงอย่างนี้แบบเขาเรียกว่าหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับพี่ๆอย่างนี้เป็นหลวงพ่อปานปลุกเสกเลยนะครับพี่ๆอ่านี่ดูดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อดินดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆนี่ เนื้อดินอย่างนี้นี่ดูง่ายๆเลยนะพี่ๆนะนี่ โอ้โห อยู่ง่ายๆเลยนะพี่ๆนะอย่างนี้ นี่ เป็นเนื้อดินหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับนะ หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับพี่ๆอย่างนี้หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับ โอ้อันนี้สวยถือว่าสมบูรณ์นะพี่ๆนี่ อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับพี่ๆเนื้อดินหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดชื่นชอบรายการที่สามพี่ๆ add ไลน์น้องมาดูเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สามผ่านไปนะครับพี่ๆ อ่ารายการที่สามผ่านไปนะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่นะพี่ๆรายการที่สี่นี่โอ้ยังยังเหลืออันนี้อีกหนึ่งองค์นะพี่ๆนะ น้องได้มายังว่าอยู่น้องได้มาสององค์นะอ่าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะรายการที่สี่นะครับ แต่องค์นี้เนื้อจัดจ้านเลยนะพี่ๆนะเนื้อดินแบบจัดจ้านเลยนะครับนี่ รายการที่สี่นะพี่ๆนะรายการที่สี่นะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ โอ้โหเก่านะพี่ๆอันนี้เก่าจริงๆนะพี่ๆนี่เก่าจริงๆเลยนะครับรายการที่สี่นะพี่ๆน้องฝากเป็นกำลังใจด้วยนะพี่ๆนะพอดีช่วงนี้น้องไม่ได้ลงคลิปเลยเอ้ยไม่ได้ลงคลิปเลยนะพี่ๆไม่ได้ลงในช่อง YouTube ของน้องเลยนะ น้องไปหาพระตามบ้านบางทีมันก็ หาได้มาแค่บ้านละองค์สององค์อย่างเงี้ยพี่ๆน้องก็เลยเอามารวบรวมใน อี พี ที่สิบห้าของน้องเลยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ใน อี พี นี้ พี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนพี่ๆเลือก ชื่นชอบองค์ไหนพี่ๆก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามน้องได้ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆอ่ารายการที่สี่นะพี่ๆเป็นลีลาเม็ดขนุนอีกอีกองค์นึงนะครับนะพี่ๆ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่ห้าเลยนะครับ รายการที่ห้านี่ นี่อันนี้น้องชอบมากเลยนะพี่ๆนะเป็นพระที่ อ่าเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพี่ๆเนาะ อ่าอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดอ่า หน้าอาปาเช่นะพี่ๆหน้าอาปาเช่ปีศูนย์ห้านะครับพิมพ์เล็กนะพี่ๆพิมพ์เล็กนะครับ อ่าเป็นหลวงปู่ทวดอ่าหน้าอาปาเช่นะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์เล็กนะครับนะ นี่ เก่านะพี่ๆนะทองแดงเก่าๆอย่างนี้เลยนะโอ้โหนี่รอยช่อการหล่อนะพี่ๆนะนี่ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เป็นพระหล่อนะพี่ๆเป็นพระหล่อนะครับ น้องขยายดูนะครับนี่หน้าอาปาเช่นะพี่ๆปีศูนย์ห้านะครับนะ นี่เนื้อหาเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่ๆเก่าเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับคาบเบ้าคาบบด ดินไทยอย่างนี้เลยนะครับ นี่รายการที่ห้านะพี่ๆรายการที่ห้า เป็นอ่าเขาเรียก หล่อเตารีดหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับนะหลวงปู่ทวดนะครับหน้าอาปาเช่นะพี่ๆนี่อย่างนี้เลยนะครับรายการที่ห้านะพี่ๆนี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวน้องไปรายการที่หกเลยนะครับ รายการที่หก อ่าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดอีกองค์นึงนะพี่ๆนะอันนี้เขาเรียกเป็นพิมพ์พระรอดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อผงว่าน เป็นพิมพ์พระรอดนะพี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ นี่เก่าๆอย่างนี้คราบไข่ขาวๆอย่างนี้ขึ้นนี่ผมว่าเก่าจริงๆนะพี่ๆนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ รายการที่หกนะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เนื้อว่านนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะพี่ๆรายการที่หกนะพี่ๆอ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่เจ็ดเลยนะครับ รายการที่เจ็ด นี่ รายการที่เจ็ดนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลยนะพี่ๆอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับอย่างนี้เขาเรียกพิมพ์ A นะพี่ๆอย่างนี้เรียกพิมพ์ A นะครับ โอ้โหเนื้ออัปปาก้าองค์นี้เก่ามากเลี่ยมมาพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะครับ ยิ่งตรงก้นนี่ยังเก่าเลยนะพี่ๆนะตรงก้นยังเก่านะมีมีจานนะพี่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะพยายามขยายให้ดูนะพี่ๆเดี๋ยวน้องพยายามจะขยายให้ดูนะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมโอ้โหนี่เดี๋ยวน้องให้ดูนะพี่ๆนะ โอ้โหเส้นเส้นตรงนี้นี่แบบเส้นคมๆหูนี่เป็น มีเส้นเขาเรียกเส้นนะพี่ๆนะเส้นโอ้โหเส้นเต็มหูเลยนะพี่ๆนี่ รายการที่เจ็ดนะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเก่าพี่เก่ามากองค์นี้พระองค์นี้เก่าเก่าจริงๆนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่เจ็ดนะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆโอ้โหเส้นคอนี่ตึงๆเลยนะพี่ๆนะ ก้นนะพี่ๆเดี๋ยวน้องจะให้ดูนี่ครับมันจะมีเขาจะมีรอยจานนะพี่ๆจะมีรอยจานนะเก่าจริงๆนะพี่ๆนะพระองค์นี้ รายการที่เจ็ดนะครับ อ่าพี่น้องไม่แน่ใจพี่ว่าพี่ๆเห็นรอยจานไหมครับ น้องพยายามขยายแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวถ้าพี่ๆชื่นชอบยังไงเดี๋ยวทักมาในแอดไลน์น้องมาได้นะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องพยายามถ่ายรูปชัดๆให้ดูนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวยๆเลยนะพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่แปดเลยนะครับ รายการที่แปดนี่ อ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับพี่ๆองค์นี้สวยเลยนะพี่ๆอันนี้สวยดูง่ายเลยนะครับ <coughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ปีหนึ่งห้านะครับพี่ๆอันนี้เขาเรียกพิมพ์นับแบงค์นะครับพิมพ์นับแบงค์นะพี่ๆนะอันนี้พิมพ์นับแบงค์วัดมูลเหล็กนะครับ อ่าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดมูลเหล็กนะพี่ๆพิธีเดียวกับปีหนึ่งห้าที่ราคาเป็นองค์ละหลายๆแสนนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนับแบงค์นะครับพี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนับแบงค์นะครับ นี่เนื้อนี่เหลืองๆเขียวๆปีกแมลงทับเลยนะพี่ๆนะ อย่างนี้ดูง่ายนะครับพี่ๆอย่างนี้ดูง่ายนะครับ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าวัดมูลเหล็กนะพี่ๆนี่อย่างนี้สวยนะพี่ๆถือว่าสวยเลยนะครับผิวอย่างนี้นี่โอ้โห อย่างนี้สวยนะพี่ๆอย่างนี้สวยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ประมาณอย่างนี้นะครับรายการที่แปดนะพี่ๆสนใจโทรสอบถามน้องได้นะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะพี่ๆนะแต่อันนี้ออกวัดมูลเหล็กนะครับนะพี่ๆคือไปฝากปลุกเสกที่วัดบางคลานแล้วนำมาแจกที่วัดมูลเหล็กนะพี่ๆนะในปีหนึ่งห้านะครับนะพระรุ่นนี้ อ่านี่พิมพ์นิยมนิยมสุดเลยนะพี่ๆนะเป็นพิมพ์นับแบงค์นะครับ อ่ารายการที่แปดนะพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้าอ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่เก้าเลยนะครับ รายการที่เก้านะครับพี่ๆนี่รายการที่เก้านี่สุดยอดของความหายากนะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อนะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะพี่ๆเขาเรียกพิมพ์ใบพุทรานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวจริงหายากนะพี่ๆอย่างเงี้ยตัวจริงหายากเลยนะครับ เราไม่ค่อยเจอนะพี่ๆอย่างนี้เราไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากเราเจอเป็นรูปหล่อนะพี่ๆนะเจอเป็นรูปหล่อเป็นอะไรไปนะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อนี่หายากนะพี่หายากมากอ่า ดูพี่ๆดูเนื้อนะพี่ๆนะนี่การใช้มาเขาแขวนจนจนห่วงกิ่วเลยนะพี่ๆนะ นี่ เนื้อนี่โอ้โห เนี่ยพี่ๆอย่างเงี้ยใช้แทนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่ราคาหลายๆล้านได้เลยนะพี่ๆนะ นี่เนื้อหาจัดจ้านอย่างนี้นี่เนื้อเขียวๆเหลืองๆอย่างนี้นี่คือดูง่ายนะพี่ๆอย่างนี้คือเบสิกของของของพระหล่อนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่เก้านะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อใบพุทราเขาเรียกเหรียญหล่อใบพุทรานะพี่ๆนะ อ่าหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนกูวัดห้วยเขนนะพี่ๆ ปีสองสี่กว่านี่อย่างนี้นี่ <coughs> ตัวจริงหายังตัวจริงหาโคตรยากนะพี่ๆนะ อ่าแต่น้องได้มานะพี่ๆนะเขาใช้มาจนห่วงกิ่วเลยนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็สอบถามรายละเอียดน้องได้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่เก้านะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่สิบเลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับอ่ารายการที่สิบนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆอันนี้สึกสึกผ่านการใช้มาหน่อยนะพี่นะแต่อย่างนี้ดูง่ายดีนะพี่ๆนะทองทองแดงเก่าๆเถื่อนๆอย่างนี้นะพี่ๆนะ นี่ขอบข้างนะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยนะครับ นี่น้องให้ดูความคมนะพี่ๆนะความคม ร่องรอย นี่โอ้โหนี่อย่างนี้นะนะพี่ๆนะรายการที่สิบนะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบสนใจสอบถามน้องได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบนะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะพี่ๆรายการที่สิบ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่สิบเอ็ดเลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนี่องค์นี้นี่ผมชอบนะพี่ๆเนื้อนี่แบบ คือ เก่าอ่ะพี่อย่างนี้เนื้อเก่าจริงๆนะพี่ๆนะเนี่ยแต่อันเนี้ยเขาเรียกพระแบบศิลปะคือ ผมไม่ อ่าเป็นท่านเจ้ามานะครับพี่ๆวัดอ่าสามปื้มนะครับพี่ๆพระเป็นพระวัดเจ้ามานะพี่ๆนะ เอ่อหลวงพระเจ้ามาวัดสามปื้มนะพี่ๆนะ โอ้โหองค์เนี้ยเก่าพี่ๆอันเนี้ยเก่าเลยนะครับ นี่อันเนี้ยเก่าเลยนะพี่ๆนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นเนื้อตะกั่วอย่างนี้นี่เก่าเก่ากึกเลยนะพี่ๆอย่างนี้เก่ากึกเลยนะครับ นี่ ลองรอยการเทประกบนะพี่ๆนะ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ด นี่เป็นพระเจ้ามานะครับวัดสามปื้มนะพี่ๆ เดี๋ยวต่อไปน้องไปรายการที่สิบสองเลยนะครับ รายการที่สิบสองนี่น้องน้องชอบมากเลยนะพี่ๆน้องกว่าเพราะกว่าจะเขาจะยอมได้มาให้มานะพี่ๆนะองค์นี้ พระมีที่มาที่ไปดีมากนะพี่ๆพระองค์เนี้ย เนี่ยอันเนี้ยน้องน้องชอบมากเลยเนื้อหา ทั้งเนื้อหาทั้งการพิมพ์ทรงนะครับพี่ๆทั้งที่มาที่ไปนะ อ่าอันนี้เขาเรียกพิมพ์พระกิ่งตั๊กแตนนะครับพระกิ่งตั๊กแตนหน้าตั๊กแตนนะพี่ๆเป็นศิลปะ เป็นศิลปะเขมรนะพี่ๆนะอย่างนี้เป็นศิลปะเขมรนะเนื้อเป็นสำริดนะครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ๆน้องชอบนะพี่ๆดูเนื้อนะครับ อย่างเงี้ยพี่เนื้อเก่าๆเก่าๆเก่าๆแบบนี้นี่คือ โอ้โหแบบคลาสสิกนะพี่ๆเนื้อเนื้อสำริดนี่เนื้อพระพระที่ว่า อ <coughs> อกออกเป็นเนื้อสำริดนี่คือต้องพระต้องเก่าจริงแล้วก็ส่วนผสมนี่คือแก่ทองจริงๆแก่นาคจริงๆนะพี่ๆถึงถึงจะได้เป็นเนื้อสำริดอย่างนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยคราบเบ้าคราบขี้ดินตามซอกนะพี่ๆเต็มองค์เลยนะพี่ๆองค์นี้ อย่างเงี้ยดูง่ายนะพี่ๆนะพระกิ่งศิลปะเขมรนะพี่ๆนะหน้าตะกแตนนะครับ เป็นสำริดเงินนะพี่ๆนะเป็นสำริดเงินเลยนะครับองค์นี้ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะบางทีชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะพี่ๆนะน้องต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ อย่างเงี้ยดูง่ายนะพี่ๆนะ โอ้โหดูดิครับรอยเขาปั้นเม็ดนะพี่ๆนะปั้นปั้นหุ่นเทียนนะสมัยก่อนนะพี่ๆปั้นเม็ดอ่าเขาเรียกเม็ดพระศกนี่เป็นก้อนๆเลยนะพี่ๆอย่างเงี้ยเนื้อเก่าเก่าเก่าจริงนะพี่ๆนะอย่างนี้เก่าจริงๆนะครับ อ่ารายการที่สิบสองนะพี่ๆเป็นพระกิ่งอ่าเขาเรียกกิ่งตั๊กแตนนะครับพี่ๆเป็นพระกิ่งตั๊กแตนนะครับเป็นศิลปะเขมรนะพี่ๆอย่างเงี้ยเนื้อหาสำริดเงินอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้นี่โอ้โหหาไม่ง่ายนะพี่ๆนะหาไม่ง่ายนะครับนะรายการที่สิบสองนะพี่ๆอ่ารายการที่สิบสองนะครับ อ่าเดี๋ยวเนาะต่อไปเนาะไปรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆอ่ารายการที่สิบสามนะพี่ๆนี่องค์นี้ก็คือขององค์ของบ้านที่ว่าไปตามได้หลวงพ่อเดิมมานะพี่ๆนะ อ่านี่เป็นเหรียญจอบใหญ่นะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆเนี่ยอันนี้เขาใช้ศึกมานะพี่ๆนะอย่างนี้ผมว่าดูง่ายดีนะครับ พระผ่านการใช้มานะพี่ๆนะนี่โอ้โหเนื้ออย่างนี้เลยนะครับเนื้อจัดจ้านเลยนะพี่ๆนะรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆใน อี พี ที่สิบห้าของน้องนะครับ อ่าน้องฝากเป็นกำลังใจด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบใน อี พี ที่สิบห้า รายการไหน พี่ๆทักหรือโทรสอบถามน้องได้ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆ อ่าสำหรับ อี พี ที่สิบห้า นี้น้องขอบคุณมากนะครับพี่ๆอ่าน้องฝากช่องพระบ้านๆด้วยนะครับพี่ๆ แอดไลน์ได้ตามนี้เลยนะครับพี่ๆ แอดไลน์สแกนมาหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก สาม หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก สาม ได้เลยนะครับพี่ๆ ครับสำหรับ อี พี ที่สิบห้า นี้น้องขอตัวก่อนครับ